สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อเที่ยงวันนี้นะครับก็จะเป็นไข่เจียวหมูสับนะครับ กับผัดคะน้าปลากระป๋องนะครับ มื้อเที่ยงวันนี้ทำเองนะครับ ก็เริ่มจากการเอาพริกกระเทียมใส่ลงไปนะครับ แล้วก็เอาคะน้าใส่ลงไปนะครับ ใส่น้ำมันหอยนะครับ แล้วก็ทำการผัดนะครับ ผัดเบาๆนะครับ เดี๋ยวปลากระป๋องจะเละนะครับ แล้วก็ทำการเจียวไข่ครับ ไข่เจียวหมูสับนะครับ ตั้งน้ำมันให้ร้อนแล้วก็เทลงไปนะครับ ก็รอจนไข่เริ่มฟูนะครับ ไข่เริ่มฟูแล้วนะครับ แล้วก็เริ่มจะสุกแล้วนะครับ ก็ทำการพลิกนะครับ พลิกไข่กลับอีกด้านหนึ่งนะครับ สีสันน่าทานนะครับ มาทานมื้อเที่ยงกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ดูคลิปจนจบนะครับ ขอบคุณมากครับ อย่าลืมทานมื้อเที่ยงกันนะครับ